สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนสูตรเฉพาะกิจนะครับ เลขชุด 4 ตัวนะครับ 4 คู่นะครับผม ตัวนี้เป็นใช้สำหรับ 4 ตัวบนล่างนะครับหวยลาวนะครับ ก่อนอื่นก็เอาเลขทั้ง 6 ตัวนะครับ มาตั้งนะครับ มาตั้งแล้วใช้สูตร ผมสูตร 2 1 1 3 ข้างบนคือ2เนี่ยนะครับ2ก็คือการบวกกัน 2 ครั้งนะครับ 1 คือบวกกัน 1 ครั้ง 3 ก็คือบวกกัน 3 ครั้งนะครับ3บวก3ก็ได้ 6 นะครับ นับเพิ่มไปอีก 2 ลำดับก็คือ 6 7 8 นะครับ ตัวล่างก็คือ3บวก8เท่ากับ 11 11บวก6เท่ากับ 17 17บวก6 38 ก็ได้ 25 ก็ 5 6 เพิ่มไป 1 แต้มนะครับ มาประกบคู่กันนะครับผม ก็จะได้ 6 5 6 6 8 5 แล้วก็ 8 6 ครับ มาดูผลงวดนี้ออกนะครับ 1 8 9 8 6 5 นะครับผม มาที่ 65 นะครับ 65 บนตรงๆนะครับพองวดต่อไปแล้วก็เลข 6 ตัวตั้งนะครับ 1 8 9 8 6 5 8 6 5 นะครับแล้วก็ใช้ชุด 2 สูตร 1 1 1 3 นะครับ 2 8 บวก 2 ก็ได้ 16 6 ก็นับเพิ่มไป 2 ตำแหน่งก็ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับผม ข้างล่างก็8บวก8เท่ากับ 16 16บวก6เท่ากับ 22 22 บวก 15 ก็ไปได้ 7 นะครับ เพิ่มไปอีก 1 ตำแหน่งก็คือ 7 8 นะครับ ประกบคู่ก็จะได้ 6 7 6 8 8 7 8 8 นะครับ ผลที่ออกนะครับ งวดนี้ออก 5 0 8 6 4 4 นะครับ ตัวนี้ก็เข้าล่างนะครับ 8 6 6 8 นะครับ ตัวเลขไม่เยอะครับ 4 คู่ แต่เป็นสูตรเฉพาะกิจนะครับ คิดคำนวณขึ้น 3 งวด 4 งวดใช้ได้ 3 งวด 4 งวดก็เปลี่ยนสูตรใหม่ครับผม ก็เอา 5 0 8 6 4 4 ตั้งนะครับ ใช้สูตร 2 1 1 1 3 นะครับ 0 คูณ 0 ก็ได้ 0 นับเพิ่มไปอีกก็ 2 นะครับ 0 1 2 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 4 ได้ 10 10 บวก 12 ก็ได้ 22 ก็เป็นใช้ 2 แล้วก็ 3 นะครับ ประกบคู่ก็ 0 3 0 2 2 2 แล้วก็ 2 3 นะครับ ผลหวยที่ออก 4 9 2 7 0 3 นะครับงวดที่แล้วออก 2703 เข้า 03 ตรงๆบนนะครับ ไม่ต้องกลับน้อยชุดนะครับ เน้นๆไปเลยนะครับ ส่วนวันที่ 25 นี้นะครับ ก็ 25 กันยาวันพุธนี้ก็เอา 4 9 2 7 0 3 ตั้งครับผม ใช้สูตร 2 1 1 1 3 นะครับ คูณกันก็ได้ 9 2 18 ก็ 8 นับ 9 นับ 10 ใช้ได้ 8 กับ 0 9 บวก 7 ได้ 16 16 บวก 0 ได้ 0 0 ไม่ใช่นะครับ 16 บวก 10 16 บวก 9 ได้ 25 ก็ได้ 5 กับ 6 ประกบคู่ได้ 8 5 8 6 0 5 0 6 นะครับ มาดูตอนเย็นวันนี้นะครับ 25 กันยา 67 นะครับหวยจะออกอะไร 2 ทุ่มครึ่งมาพบกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วจะได้รู้นะครับหวยลาว ตอนนี้เน้นให้ที่ 06 น่าจะมานะครับ 0660 นะครับ วันนี้สวัสดีครับ